นี่คือเกมที่มีชื่อว่า Keep the Balance เราแค่ต้องรักษา balance ประมาณนี้แค่ห้ามล้มห้ามล้มอย่างนี้ถ้าล้มคุณก็จะน็อกไปเลยโอเคเป้าหมายหลักก็คือคุณแค่นี้จะต้องรักษายืดแขนยืดแขนออกไปอย่างนี้เพื่อรักษา balance ซ้ายขวาซ้ายขวาเอาล่ะเราต้องไปตามทางอย่างนี้เดี๋ยวกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยเกมง่ายๆอะเล่นกันง่ายๆอย่าหัวร้อนดูดิว่าเราจะไปได้ไกลสักประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้สมาธิสูงนิดนึงนะผมจะค่อยๆค่อยๆไปเลยค่อยๆเลยใครบอกเกมนี้ยาก easy อะแค่รักษา balance ให้มันดี โอเคมาผมจะรักษา balance นี่ผมไปได้หรือผมไปช้าไปมันก็เลยจะล้มยังไง โอเคโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บผมมันอยู่บนพื้นเรียบหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมต้องไปเร็วๆวะเดี๋ยวลงไปเร็วๆดูดิปุ๊บนึกตึกผมว่าไปเร็วมันยิ่งล้มนะเนี่ยดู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 สิดูดูดูคุณดูดูสิดูดูใครบอกมันง่ายวะเมื่อกี้ใครบอกอ๋อผมบอกเองไอ้ผมแค่ต้องข้ามสะพานนี้ไปให้ได้ก่อนผมมันต้องเริ่มต้นจากสะพานอันนี้แหละโอ้โห ถ้าพอจะขึ้นสะพานแล้วมันแบบมันเอียงแปลกๆอะดูดิหรือสะพานมันมีอะไรปะเนี่ย ผมว่ามันต้องค่อยๆจึ๊ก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 ไปจึ๊กจึ๊กหน่อยจึ๊กหน่อยจึ๊กหน่อยจึ๊กจึ๊กไปจึ๊กจึ๊กอย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่นิ่งๆไอ้หนูอย่าอยู่นิ่งๆทรงตัวโอเคผมข้ามสะพานมาอันแรกมาได้แล้ว โอ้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 ผมแค่ต้องไปอันต่อไปอันต่อไปอันต่อไปค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนหมุนเบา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 เพื่อนเบาโอ้ my god นี่ผมต้องมาทำอะไรเสี่ยงตายอย่างนี้จริงเนี่ยโอ้ my god my god my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ผมแค่ โอเคดียังมีจุด save ให้เรานะคือถ้าตายก็อย่างน้อยก็ยังเริ่มตรงนี้มา56ด้วยเป็นไงหลังผมเขียนว่า56นะอาจจะเป็นไซส์ของล้อจักรยานที่พวกคุณคิดอะไรกันอยู่เนี่ยพวกคุณนะผมรู้นะว่าพวกคุณคิดอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมต้องพยายามไม่เครียดนะผมต้องใช้สมาธิขั้นสูงนี่คือ สมาธิชั้นสูงคุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องใช้ความพยายามมากขนาดไหน มากมากมากจริงๆนะเพื่อนมากมากมากจริงๆเพื่อน มากไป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 ปึ๊บโอ้เวลาหมุนก็คือมันเสียการทรงตัวเหมือนกันนะแค่พวกคุณหมุนเนี่ยบอกเลยแค่หมุนนิดเดียวก็เสียการทรงตัวได้แล้วค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้โหมือซ้ายมือขวาก็ต้องดูขาก็ต้องดู ไปโอ้ยมันจะยากไปไหนวะเพื่อนมันกระโดดได้เหรอเอากระโดดได้นี่วะ โอ้ยโอ้ยผมอยากจะ high speed ไปแล้วเกินคุณเอ้ยใครก็ได้ช่วยมาเครียดเป็นเพื่อนผมหน่อยฮึบฮึบนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวปึ๊บนิดเดียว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 เพื่อนนิดเดียวทีละนิดทีละนิดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมแค่ต้องไปให้เร็วแล้วตรงนี้ผมแค่ต้องไปให้เร็ว ผมแค่ต้องรักษามือซ้ายกับมือขวาให้ดีซ้ายทีขวาทีเพราะนิดเดียวนิดเดียวโคตรก้าวเดียวเองผมหมั่นไส้แล้วผมหมั่นไส้ผมจะไปแบบเร็วผมจะไปแบบเร็วเร็วเร็วไม่ได้เลยผมแค่ต้องพยายามมีสติฮะคุณอาจจะเห็นผมเหมือนหัวร้อนจริงๆผมไม่ได้หัวร้อนเลยสักนิดเดียวนะผมคือคนที่มีสติมากที่สุดในหน้าที่นี้แล้วล่ะมั้ง ปึ๊บปึ๊บโอเคหมุนซ้ายหมุนซ้ายก็ประคองซ้ายด้วยโอเค ว่าจริงๆเกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกมั้งมันมีโหมด easy คนนี้ไหมวะเนี่ยใครก็ได้ไปถามผู้พัฒนาที่ว่ามีโหมด easy ไหม easy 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 ที่แปลว่าง่ายๆครับง่ายๆรู้จักไหมคำว่าง่ายๆผมขออะไรที่มัน ง่ายๆกว่านี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมคุณผู้พัฒนาคุณผู้พัฒนาของผมคุณผู้พัฒนาอันเป็นที่รักยิ่งของผม ผมปวดมือแล้วเนี่ยผมปวดมือแล้วคุณเอ้ยโอ้ยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอย่าอู้มันลื่นโอ้โหมันลื่นอะไรวะคุณคิดว่าผมจะผ่านตรงนี้กี่โมงอะโอ้ยผมตายไป100 กว่ารอบได้แล้วมั้งแค่ตรงเนี้ยที่พวกคุณเห็นเนี่ยผมอาจจะตายไป 2-3 รอบแต่ที่ผมตัดทิ้งนี่ไม่ต่ำกว่า10 รอบไปแล้วคุณรู้ไหมว่าแค่แบบประคองผิดนิดเดียวนี่ดูนั้นเนี่ยประคองผิดนิดเดียวคุณก็พร้อมจะตายได้เลยคุณดูสิคุณคิดว่ามันง่ายจริงๆเหรอฮะผมนี่ประชดคุณอยู่นะเนี่ยคุณคิดว่ามันง่ายๆเห็นไหมเอียงนิดเดียวก็ตายแล้วเนี่ยชีวิตที่24ชีวิตผมมันตายง่ายตายดายเหลือเกินเพราะคุณเลยแต่ชีวิตผมสามารถ reset ได้อย่างงี้มันคงจะสนุกนะผมคงจะ extreme ตลอดเวลา เดี๋ยวประคองชีวิตไว้ก่อนไอ้หนูไอ้หนูอย่าล้มไอ้หนูไอ้หนูอย่าล้มไอ้หนูไอ้หนูไอ้คนดีพ่อคนดีพ่อประเสริฐเลิศเลอประคองตัวไว้ลูกประคองตัวไว้นั่นแหละดีนั่นแหละ ผมเริ่มอุ่นละผมเริ่มอุ่นละผมเริ่มร้อนละผมเริ่มร้อนตอนนี้ผมเริ่มร้อนมันดีนะที่มันมีจุด save ให้เราเนี่ยเดี๋ยวนี่ประคอง ถ้าไม่มีจุด save เนี่ยผมว่ามันน่าจะร้อนกว่านี้แต่ ตอนนี้ก็ร้อนนะเนี่ยชีวิตที่29มันรวดเร็วเหลือเกินชีวิตผมนี่เดินทางเร็วนะชีวิตที่35คือน้องมึงมาฝึกเป็นนักกายกรรมเหรอถามจริงชีวิตไม่มีอะไรทำเหรอน้องฮะจริงพี่ว่าน้องเอาเวลาในชีวิตนี่ไปนั่งฝึกเบเบอยู่บ้านก็ได้นะน้องนะน้องไม่มีอะไรจะทำจริงๆพี่ก็โอ้ยโอ้ยชีวิตพี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะพี่จะอยู่เป็นเพื่อนน้องอยู่ตรงนี้แหละน้องเอ้ยชีวิตมันเดินทางไปเร็วเสมอนะน้องนะ มาเราจะค่อยๆไปทีนี้ผมใจเย็นสุดๆเลยนะผมไม่ได้ใจร้อนอะไรกับเขาเลยเนี่ยแต่น้องเขาดูใจร้อนอ่ะน้องเขาจะพยายามล้มให้ได้อย่างเดียวเลยคิดถึงตามหลักความเป็นจริงนี่ถ้าเราปั่นล้อเดียวนี่เราจะประคองตัวยังไงฮะคุณลองนึกสิพวกคุณลองนึกตามสิว่ามันจะประคองตัวยังไงโอ้ยโอ้ยชีวิตติดกายกรรมเหลือเกินพวกคุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยประคองตัวให้มันดีๆได้ไหมเนี่ยโอ้ย ผมเลยจะปวดหัวกับคุณจริงๆเลย ผมต้องค่อยๆโอ้โห ชีวิตที่44อย่างน้อยผมต้องผ่านตรงนี้ไปได้วะเพื่อนโอ้ยชีวิตที่55ไปแล้วพวกคุณผมยังไม่ผ่านตรงนี้อยู่เลยชีวิตมันเริ่มไม่ง่ายแล้วผมเริ่มจะหัวไหม้เกรียมแล้วสิคุณเอ้ยตอนนี้ผมอยากจะเอาน้ำแข็งมาโปะบนหัวมากนี่ผมไปแบบใจเย็นๆเลยนะผมไม่ได้แบบใจร้อนอะไรเลยนะแต่พวกคุณดูเกมดิโอ้โหคุณมันจะยากไปไหน เวลาหมุนทิ้งก็ต้องแบบตรงข้างมันด้วยนะโอ้ย ผมอยากจะกระโดดบินไปได้เหลือเกินใครก็ได้เอาปีกมาติดให้หน่อยที่ตอนเนี้ย ไปค่อยๆประคองไปคือถ้าสะพานมันกว้างกว่านี้สักหน่อยหนึ่งผมว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้นะทีนี้สะพานมันแคบไปหน่อยเนี่ยเอาละผมจะถึงแล้วผมจะถึงแล้วผมถึงแล้วโว้ยตายแม่งทิ้งมาชีวิตที่60กับอะไรวะเนี่ยกับการที่ผมจะต้องปั่นเร็วๆเว้ยโอ้ยผมจะต้องปั่นเร็วๆเพื่อที่จะกระโดดไปฝั่งนู้นเหรอฮึบฮึบโอ้ยคือปั่นธรรมดาชีวิตก็ลำบากอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนฮึบฮึบจะโอ้ยอย่าเลยอย่าเลยอ่ะเล็งให้มันดีๆก่อนไปแล้วก็กระโดดดีมากกระโดดดีมากเอาละเฮ้ยตรงนี้ง่ายผมว่าง่ายกว่าตรงโค้งๆเยอะเลยเฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยตรงนี้ยังไม่ใช่จุด save เพื่อนตรงนี้ยังไม่ใช่จุด save โอเคดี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 ผมเริ่มฝึกเปื้อจากการตาย60กว่าครั้งผมเริ่มดีขึ้นโอเค save แล้วเว้ยโอเคโอเคมาตรงนี้ไปไงเนี่ยตรงๆขอตรงๆใช่ไหมมาไปไปปึ๊บปึ๊บโอเคบ่ยากบ่ยาก ขอแค่คุณต้องประคองชีวิตไว้ดีโอ้ยโอเคผมจะขอโทษที่บอกว่ามันง่ายโอเคมันไป70ครั้งแล้วพวกคุณมาไปเร็วๆไปเร็วๆหน่อยเร็วเร็วก็ลื่นอีกคือในชีวิตเรานี่เราต้องมานั่งทำอะไรที่มันยากลำบากประมาณนี้ไหมไม่น่านะใช้ชีวิตเล่นเกมอยู่บ้านกันก็ดีอยู่แล้วคุณเอ้ยคุณจะต้องเอาชีวิตมาโอ้ยถ้าผมผ่านตรงนี้ไปได้ข้างบนผมว่าก็น่าจะยากเหมือนเดิมนี่แหละโอ้โหแล้วดูโอ้โหพระเจ้าทำไมด้านมันอีกยาวไกลเหลือเกินเฮ้ยโอ้ยแค่เลี้ยวก็จะตายแล้วคุณเอ้ย เอาละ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 อย่าลืมกดกระโดดโอเคโอเคโอ้ยนี่ชีวิตมันต้องมายากอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยฮึบมาบ่ยากบ่ยากบ่ยากเพื่อนบ่ยาก บ่ยากตรงไหนวะทำได้เพื่อนทำได้ทางเล็กๆเราก็โอ้ยคุณจะต้องไปช้ามากๆช้าช้าเลยโอ้ย80 80แล้วนะ80แล้วนะคือมันยากตอนเลี้ยวครับถามว่ายากตอนไหนมันยากตอนเลี้ยวนี่แหละเนี่ยโอ้ยคือเวลาเลี้ยวมันก็ต้องประคองตัวด้วยนะมันไม่ใช่ว่าจะโอ้ยเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่คุณโอ้ยคุณคงคิดว่ามันง่ายทีนะผมเริ่มจะโอ้ยถ้าผมเปลี่ยนทฤษฎีประมาณนี้แล้วผมวิ่งแล้วผมบินไปเลยล่ะไปดูดิ เอ้ยไม่บินเลยเว้ยบินโอ้โหไม่ถึงว่ะชีวิตที่99มาผมจะต้องโอ้ยไม่ดีขึ้นเลยชีวิตที่100แล้วนะผมเริ่มจะไม่ไหวกับพวกคุณแล้วนะผมกระโดดอย่าง slow motion เลยเนี่ยอ่ะดูโอ้ยมันไม่ถึงด้วยไงชีวิตที่101ไปนั่นมันก็โอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ยลาก่อนนะทุกคนผมไม่ไหวแล้วจริงๆหวังว่าพวกคุณจะชอบใครจะไปก็ไปเว้ยไม่ไปแล้ว